พวกเราเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆอดออมทีละนิดทีละนิด สะสมไว้ให้มันเป็นก้อนโต เดี๋ยวนี้นะเงินที่เก็บออมไว้ทีละน้อยละน้อย เก็บเล็กผสมน้อยไว้นั้น เดี๋ยวนี้นะพอซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้ออะไรหลายๆอย่างมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือผลของการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน วันนี้พวกเรามาประชุมกัน เรามีปัญหาภายใน ไอ้แมวสองตัวที่เราเลี้ยงไว้นะ ให้อาหารกินทุกวัน ในบ้านเราเนี่ย แต่มันดันไปขี้บนหลังคาเราก็ ความ รำคาญให้พวกเรา ขี้ก็เหม็นบนหลังคาไอ้กินก็ดีดีอยู่ในบ้านแต่ยังแอบไปขี้บนหลังคา กินแล้วก็ขี้รดบนหลังคา มันน่าไหม ไม่หนำซ้ำนะมันไปมาแอบชอบลูกสาวพวกเรา แหมเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆแอบรักหลงรักลูกสาว
พวกมันทำกับพวกเราเจ็บแสบมากกับพวกเราเจ็บแสบมากกับพวกเราเจ็บลุยพวกมันเลยไหม ลุยพวกมันเลยไหมแบบเกลือจิ้มเกลือเลยไหมเกลือจิ้มเกลือเลยไหมแหมมันทำกับพวกเราเหลือเกินแหมมันทำกับพวกเราเหลือเกินแหมมันทำกับพวกเราจัดทัพไปจัดการมันเลยไหมทัพไปจัดการมันสิ้นซากมันเลยมันสิ้นซากล้างระบบมันออกไปเลยไหมระบบมันออกไปเลยไหม เราออกจากนอกระบบไปเลย นอกระบบจะว่าไงนอกระบบจะว่าไงโอ้ยข้าว่า จัดชกมวยก็พอแล้วมั้งจัดชกมวยก็พอแล้วมั้งให้รู้แพ้รู้ชนะกันก็พอแล้วมั้งแพ้รู้ชนะกันก็พอแล้วมั้งไม่ต้องเอากันถึงกับตายเลยก็ได้มั้งกับตายเลยก็ได้เนาะอย่างนั้นดีกว่ามั้ง อย่างนั้นดีกว่ามั้ง
พวกเราเป็นหุ่นยนต์นวัตกรรมใหม่ ผลิตออกมา รุ่นล่าสุด ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ความลับได้ แต่ก็มีคนแอบ ขโมยข้อมูล ส่วนกลาง ไปขายให้ข้างนอก เป็นเรื่องที่ น่าเสียดาย คนภายในเราเอาข้อมูลไปขายข้างนอก เกลือเป็นหนอน แน่นอน เราต้องจับตัวให้ได้ว่าเป็นฝีมือใคร พวกเราเป็นหุ่นยนต์ เจ้านาย ออกคำสั่งให้มา เกี่ยวแฝกมุงป่า ไม่รู้ว่าเจ้านายคิดยังไง มันจะเป็นไปได้ไหม เกินกำลังหุ่นยนต์นะมั้ง มุงทั้งป่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก สร้างบ้านสร้างอาคารสร้างตึกเหมือนกันใช้หุ่นยนต์ทำทั้งโลกเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็เหมือน เกี่ยวแฝกมุงป่านั่นแหละ สร้างยังไงก็สร้างไม่ทันหรอก